สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องมิสเตอร์สมุนไพรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเคล็ดลับ หุ่นดีมาฝากกันนะครับจะเป็นหุ่นดีกันอย่างไรนั้นนะครับต้องติดตามดูกันนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับไม่ควรที่จะพลาดคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมีสูตรเด็ด ในการลดน้ำหนักลดความอ้วนเนี่ยมาฝากกันนะครับสูตรเด็ดที่ว่านั่นก็คือนะครับสูตรน้ำมะนาวลดความอ้วนนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะมีสูตรไหนบ้างนะครับติดตามกันเลยนะครับ สำหรับในน้ำมะนาวนั้นนะครับจะมีกรดซิตริกนะครับ ที่ช่วยขจัดแคลเซียมที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดแดงนะครับและในตับอ่อนนะฮะและยังช่วยสลายนิ่วในไตได้ด้วยนะครับอีกทั้งยังช่วยขจัดล้างสารพิษ โดยการกระตุ้นเอนไซม์ธรรมชาตินะครับซึ่งบำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้นด้วยนะครับ สูตรที่1นะครับ น้ำมะนาวกับน้ำอุ่นนะครับสูตรนี้นะครับก็จะมีน้ำมะนาว1ลูกนะครับแล้วก็น้ำอุ่น1แก้วนะครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับบีบน้ำมะนาวลงในน้ำอุ่น แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็ดื่มเลยนะครับ ดื่มในตอนเช้านะครับก่อนล้างหน้าแปรงฟันนะครับสูตรนี้นะครับจะช่วยดีท็อกซ์และปรับสมดุลในร่างกาย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ ครับมาดูสูตรที่2นะครับสูตรน้ำผึ้งมะนาวนะครับสูตรนี้นะครับก็จะมี นะครับน้ำอุ่น1แก้วนะครับแล้วก็มะนาว1ลูกนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งเดือน5นะครับน้ำผึ้ง1หรือ2ช้อนชานะครับ แล้วก็ เกลือนะครับเกลือไอโอดีนนะครับประมาณนิดนึงนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะทำง่ายๆนะครับด้วยการ กดน้ำร้อนนะครับ1แก้วนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาเกลือลงไปนะครับประมาณปลายช้อนชานะครับนิดๆนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ครับ เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับเราก็ เฉือนมะนาวนะครับแล้วก็บีบเอาแต่น้ำนะครับ1ลูกนะครับมะนาว1ลูกนะครับสูตรนี้นะครับ ดื่มก่อนนอนนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับเมื่อบีบเปลือกมะนาวเสร็จแล้วก็ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยเลยนะครับจะได้กลิ่นหอมของเปลือกมะนาวนะครับ จากนั้นก็คนนะครับ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ก็ดื่มได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับจะดื่มก่อนนอนประมาณ15นาทีนะครับ ก็จะเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้นะครับ จะช่วยในการ เขาเรียกว่าระบบย่อยอาหารนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ ที่ร่างกายเราพักผ่อนแล้วมันไม่สามารถที่จะ กระบวนการย่อยเนี่ยจะช้าลงนะครับ ตัวนี้นะครับมันน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยจะช่วยในการย่อยนะครับ ครับมาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรนี้มีชื่อว่ามะนาวเปรี้ยวอมหวานนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้น้ำเย็นนะครับ หรือว่าน้ำธรรมดานะครับ หรืออาจจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับ แล้วก็มะนาว1ลูกนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือไอโอดีนนะครับ วิธีการก็คือนะครับ น้ำ1แก้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ ปลายช้อนนิดๆนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป1ช้อนนะครับ1ช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับ คนให้น้ำตาลแล้วก็ เกลือละลายนะครับ ครับเมื่อน้ำตาลและเกลือละลายแล้วนะครับ เราก็เอามะนาวบีบลงไปนะครับ ใส่ทั้งลูกเลยนะครับ จากนั้นก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ จะดื่มก่อนนอนประมาณ15นาทีหรือ20นาทีนะครับ ดื่มทุกวันจะดีมากๆเลยนะครับ จะช่วยกระทุ้ง ไขมันนะครับลดพุงนะครับ จากนั้นนะ เมื่อคนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับมาดูสูตรที่ 4 กันต่อเลยนะครับ สูตรนี้มีชื่อสูตรว่าโยเกิร์ตมะนาวนะครับ ก็จะมีนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีโยเกิร์ตนะครับ รสธรรมชาตินะครับครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ นมสดนะครับนม ครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มะนาว1ลูกนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับ ก็นำนมสดนะครับ ผสมกันกับโยเกิร์ตก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ก็เติมมะนาวลงไปนะครับ ตามสูตรเลยนะครับ1ลูกนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าดื่มตอนเช้านะครับ จะช่วยนะครับลดความอ้วนนะครับ ถ้าดื่มตอนหลังกินทานอาหารเที่ยงนะครับ หรือว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะช่วยในการ ไปช่วยล้างไขมันในลำไส้เล็กนะครับ แล้วก็ ช่วย ย่อยขยะในลำไส้เล็กนะครับ เปลี่ยนเป็นวิตามิน B12 นะครับ ช่วยให้ไปเลี้ยงสมองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เมื่อเอามะนาวใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ก็ดื่มทันทีเลยนะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับเคล็ดลับการดื่มน้ำมะนาวให้ได้ผลดีนะครับ ตอนเช้านะครับ หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยเราก็ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นก่อน1แก้วเป็นอันดับแรกเลยนะครับ การดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าเป็นประจำทุกวันนะครับ จะช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกายนะครับ แล้วก็จะช่วยให้น้ำหนักตัวของเราเนี่ยลดลงได้ด้วยนะครับ สำหรับตอนเที่ยงนะครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดื่มน้ำมะนาวนะครับ1แก้วนะครับ เพื่อที่จะช่วยในการ ย่อยอาหารนะครับ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้ อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยย่อยสลายได้หมดนะครับจะทำให้เราไม่มีอาหารตกค้างในกระเพาะและจะทำให้เราไม่อ้วนนะครับ อีกทั้งการจิบน้ำมะนาวบ่อยๆในรอบวันเนี่ยก็จะช่วยในการ ไม่ให้เราหิวข้าวได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสูตรน้ำมะนาวที่นำมาสูตรน้ำมะนาวลดความอ้วนที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นวิธีการง่ายๆนะครับซึ่งใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ควรดื่มเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะครับลดไขมันนะครับ สลายไขมันนะครับ ลดพุงยื่นได้ด้วยนะครับและยังช่วยแก้ปัญหาท้องผูกให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของท้องผูกได้อีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องมิสเตอร์สมุนไพรไว้ด้วยนะครับอีกทั้งอย่าลืมกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพดีนะครับสวัสดีครับ